มนุษย์ยอมทำได้ไกลแค่ไหน เพื่อจะมีชีวิตเป็นอมตะ และในอีกมุมหนึ่งของโลก อำนาจทางการเมืองยอมแลกอะไรบ้าง เพื่อรักษาอำนาจไว้ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางจาก ไปสู่สองเรื่องที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกัน แต่เชื่อเถอะ ซูสีไทเฮา ไม่ใช่แค่จักรพรรดินีธรรมดา แต่คือ เธอไม่ได้ครองราชย์ในนาม แต่ควบคุมจักรพรรดิทุกพระองค์ที่ขึ้นครองบัลลังก์ และสิ่งหนึ่งที่เธอกลัวที่สุดไม่ใช่ศัตรู แต่คือความตาย ซูสีไทเฮาเชื่อว่า มนุษย์สามารถยืดอายุหรือหลีกเลี่ยงความตายได้ ถ้ารับประทานอาหารที่ถูกต้อง เธอทุ่มทรัพยากรของแผ่นดิน เพื่อทดลองมีบันทึกจากแพทย์หลวงบางฉบับระบุว่า ซูสีไทเฮาเชื่อว่า พลังชีวิตที่บริสุทธิ์ที่สุดอยู่ในวัยที่ยังไม่รู้จักโลก จึงมีการนำมาแปรรูปเป็นซุปและยาต้ม แม้ข้อมูลนี้ยังเป็นที่ถกเถียง แต่บันทึกหลายฉบับตรงกันว่า มีการบริโภคสารจากทารกจริง เขากวางอ่อนต้องตัดตอนยังมีเลือด เชื่อว่าช่วยบำรุงพลังชีวิตและชะลอวัย เขากวางจากแมนจูเรียถูกส่งเข้าวังทุกเช้า ถ้าเลือดไม่สดเท่ากับทิ้งทันที ซูสีไทเฮาเสวยรังนก ผสมผงไข่มุกละเอียด เชื่อว่าทำให้ผิวใส กระดูกแข็งแรง วิญญาณสงบ งูต้องเป็นงูมีพิษ และต้องฆ่าตอนอย่างดิ้น ดีงูถูกผสมในยาน้ำ เพื่อขับพิษแห่งความแก่ ซูสีไทเฮาฮันล่วง ระบบย่อยพัง มีอาการหลอน ร่างกายสะสมสารประหลอดและตะกั่ว แต่เธอยังคงเชื่อว่าข้ายังไม่ตาย แปลว่ามันได้ผล ซูสีไทเฮาไม่ได้พ่ายแพ้เพราะศัตรู แต่พ่ายแพ้เพราะไทย คือศูนย์กลางยุทธศาสตร์อาเซียน พันธมิตรเก่าแก่ทางการทหาร จุดสมดุลระหว่างจีนสหรัฐ ในขณะที่กัมพูชา เริ่มถูกจับตาจากนานาชาติ เรื่องอำนาจผูกขาด การเมืองครอบครัว อิทธิพลจีน หมายถึง สัญญาณว่าระบบอำนาจแบบปิดของกัมพูชา เริ่มมีรอยร้าวจากภายในและภายนอก ทั้งจากแรงกดดันสหรัฐ โซเชียลมีเดีย คนรุ่นใหม่ บ้านฮุนเซน ไม่ใช่แค่บ้าน แต่คือเมื่อภาพ ทรัพย์สิน คฤหาสน์ไลฟ์สไตล์ ถูกเปิดโปงในโซเชียล มันไม่ใช่แค่ดราม่า แต่คือเหมือนกับที่ซูสีไทเฮากลัวความตาย ผู้นำยุคใหม่กลัวสิ่งหนึ่งคือ การถูกมองว่าไม่ชอบธรรม กลัวความตาย กลัวเสียอำนาจ ใช้ทรัพยากรชาติ ใช้ระบบรัฐ ปิดข้อมูล คุมสื่อ ล่มสลายจากภายใน รอยร้าวจากโซเชียล ไม่ว่าจักรพรรดินีเมื่อร้อยปีก่อน หรือผู้นำการเมืองในวันนี้ สิ่งหนึ่งไม่เคยเปลี่ยน ถ้าคุณคิดว่า ประวัติศาสตร์ไม่เคยตาย มันแค่เปลี่ยนหน้าตา กดไลค์ Subscribe แชร์คลิปนี้ เพราะความจริงควรถูกเล่าซ้ำจนไม่มีใครปิดมันได้อีก